ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้มาตรวจเยี่ยมสวนโกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 ของคุณลุงสุเทพ ยงพิทักษ์วัฒนา ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี และเมื่อเช้านี้นะครับเกษตรกรในกลุ่มของคุณลุงสุเทพ ยงพิทักษ์วัฒนาได้มารับเอกสารและมาเซ็นสัญญาซื้อขายผลผลิตของบริษัทมาร์คลินฟาร์มนะครับ เราทำสัญญาแล้วก็จับพิกัดส่งให้กับเกษตรกรเรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้ได้มาตรวจเยี่ยมสวนของคุณลุงสุเทพยงพิทักษ์วัฒนานะครับ ท่านมีพื้นที่อยู่ 10 กว่าไร่นะครับ แล้วก็ปลูกพืชหลายอย่างด้วยกันนะครับ ผสมผสานกันนะครับ จะเป็นลองกองนะครับมะม่วง มีขนุน มีทุเรียนมีนะครับ แล้วก็เงาะนะครับ หลายอย่างด้วยกันพืชทุกอย่างที่ท่านปลูกไว้ในจำนวน 10 กว่าไร่ด้วยกันนะครับ และที่สำคัญที่สุดท่านมองเห็นเรื่องของโกโก้พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ท่านก็ได้นำโกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรี จากจังหวัดเชียงใหม่ได้เอามาปลูกตั้งแต่ต้นปี 62 แล้วนะครับ แล้วก็ท่านปลูกมาอีกรอบหนึ่งปลายปี 62 รวมจำนวนแล้วทั้งหมด 500 ต้นนะครับ มาปลูกผสมผสานกับ สวนของท่านนะครับ บรรยากาศที่นี่ดีมากนะครับเป็นชายเขานะครับ เป็น พื้นที่ที่เหมาะสมมากนะครับ อากาศร้อนชื้นนะครับ อากาศร่มรื่นนะครับ คุณลุงสุเทพเป็นเกษตรกร 4.0 ท่านปลูกพืชมาหลายอย่างแล้ว ตั้งแต่ท่านอายุยังประมาณ 30 กว่าปี ตอนนี้ท่านจะ 80 แล้วนะครับ แล้วก็พืช ในสวนของท่านเป็นพืชเศรษฐกิจทั้งหมด แต่ท่านก็มองเห็นว่าพืชเศรษฐกิจอื่น ๆ นั้น อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการลงทุนการดูแล แล้วก็เรื่องสำคัญที่สุดคือราคาผลผลิตนะครับ และอีกอย่างหนึ่งจะต้องเป็น เคมีนะครับ ถ้าไม่ใช่เคมีแล้วไม่ได้ ดังนั้นแล้วท่านก็เลยมองเห็นว่าโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่ท่านสามารถที่จะนำมาลงแทนพืชเก่าๆ แล้วก็มาปลูกผสมผสานกันก่อนนะครับในช่วงนี้ เพราะว่าโกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 เราปลูกโดยออร์แกนิก เราไม่ใช้เคมีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้นะครับขอแนะนำเป็นโกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 นะครับโกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 ปลูกง่ายโตเร็วทนแล้ง ให้ผลผลิตสูง ต้านทานต่อโรคเพลี้ยและแมลงศัตรูพืชได้ดีนะครับ หมักแล้วไม่มีกรดไม่มีแก๊สแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วมันจะหอมนะครับ ในหนึ่งผลจะมีเมล็ดนะครับประมาณ 35-40 เมล็ดนะครับ เมล็ดจะใหญ่นะครับ ผลจะใหญ่เมล็ดจะเต็มฝักเต็มผลนะครับ การส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดนะครับ เราจะทำสัญญาซื้อขายผลผลิตรอบละ 10 ปีกับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัด และต้องเกษตรกรต้องทำสัญญาซื้อขายผลผลิต กับบริษัทมาร์คลินฟาร์มอีก 1 ฉบับด้วยกัน เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ทำสัญญาซื้อขายผลผลิตนะครับต้องทำ2ฉบับคือ JPY รอบละ 10 ปี แล้วก็ทำกับมาร์คลินฟาร์มรอบละ 30 ปีนะครับ โกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 จะเริ่มติดดอกออกผลตั้งแต่ปีที่ 2 และเริ่มเก็บผลผลิตตั้งแต่ปีที่ 2 และ 3 เป็นต้นไป อายุการเก็บเกี่ยวของเขายาวนาน 60 ปี มีรายได้ทุกเดือนนะครับ รายได้ประมาณ 3-4 พันต่อไร่ นะครับ 3-4 พันบาทต่อไร่ต่อเดือนนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจมากนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวของเขาหลังจากปีที่ 3 แล้วจะออกทุกเดือน และออกยาวนานถึง 60 ปี เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็เริ่มให้ความสนใจกับพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ โกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลูกของท่านคุณลุงสุเทพยงพิทักษ์วัฒนานะครับ 10 กว่าไร่ด้วยกัน ท่านปลูกผสมผสานหลายอย่างนะครับ จะเป็นเงาะทุเรียน เป็นลองกอง เป็น พืชอื่นๆ อีกหลายตัวด้วยกันนะครับ ท่านปลูกผสมผสานไปเรื่อยขนุนก็มีนะครับ กระท้อนก็มีนะครับ นี่คือเป็นพืชเศรษฐกิจที่คุณลุงสุเทพปลูกในสวนของท่าน และนอกจากนั้นท่านก็ยังนำโกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 มาปลูกแซมเพื่อเป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้นะครับ แนะนำนะครับ ติดต่อได้กับคุณลุงสุเทพยงพิทักษ์วัฒนานะครับไร่ยงวัฒนาที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี หรือจะติดต่อโดยตรงกับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดนะครับ 095-557-2797 นะครับ ปลูกแล้วไม่ต้องกลัวว่าขายที่ไหนขายให้ใคร เรามีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์มาร์คลินฟาร์มอยู่ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็มี ตลาดรองรับที่ชัดเจนคือมาร์คลินช็อกโกแลตอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ปลูกแล้วเรามีตลาดรองรับที่แน่นอนและก็ชัดเจนนะครับ โรงงานแปรรูปของมาร์คลินช็อกโกแลตทำมา 10 กว่าปีแล้วนะครับ มีผลผลิตให้เกษตรกรได้เห็นแล้วนะครับ เป็นโกโก้ผง เป็นช็อกโกแลต แล้วก็ชุดเครื่องสำอางนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่สนใจจะปลูกพืชเศรษฐกิจแนะนำนะครับ โกโก้หอมสายพันธุ์ IM1 ติดต่อได้กับบริษัท JPY ดร.พัฒน์โกโก้ 095-557-2797 ครับ ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ